ไตราสารณคมโุททางสารณังคายชา มีทางมาสารนังค่ายฉัมิสามขังสารนังค่ายฉัมิทุติยมปิโพยทางสารนังค่ายฉัมิทุติยมปิธรรมมังสารนังค่ายฉัมิทุติยมปิสังฆังสารนังค่ายฉัมิตติยมปิโพยทางสารนังค่ายฉัมิตาติ ายามปิธรรมสาระนังตาชามิตติยามปิสังฆังสารนังตาชามิไตรสารนักคม พุทธังสรนางคายฉามีธรรมมังสารางคาจฉามีสางฆางสรนางคาจฉามีทุติยามปิพยทางสรนางคายฉามีทุติยามปิมงสรามทุตยางสารางคาชฉามีตติยามปิ ุพธังสรนังคาชามิตติยามปิทามัง,งสรนังคาชามิตติยามปิสังฆังสรนังคาชามิไตรสรณคม พุทธังสรนังคายฉามีธรรมสรนังคายฉามีสังฆางสรนังคายฉามีทุติยามปิพยทางสรนังคายฉามีทุติยามปิสามขางสรนังคายฉามีตาติยามปิ ุทธังสรนังคาชามิตติยามปิธรรมสรนังคาชามิตติยามปิสังฆังสรนังคาชามีไตรสรณคม พูททางสรนยงคายชามีทางมังสารนยงค้าชามีสังฆางสรนยงค้าช้ามีทุติยามปิพวยทางสรนยงคายชามีทุติยามปิทางมังสรนยงคายชามีทุติยามปีสังฆางสรนยงค้าชามีตติยามปี โทธังสรนังคาชามิตติยมามปิธรรมสรนังคาชามิตติยมามปิสังฆังสรนังคาชามี